สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกๆคนที่สนใจหมากรุกสากล ในวันนี้เราจะมาดูรูปเปิดของฝ่ายดำรับหน้าควีน ที่เรียกว่า Nimzo Indian จะเป็นอย่างไร เราไปชมกันเลยครับ
และอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆกันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนวันนี้เรามาเรียนรู้รูปเปิดนะครับ เมื่อฝ่ายขาวเดิน pawn หน้าควีนนะครับ หรือที่เราเรียกว่า หนึ่ง ดี สี่ นะครับ ในการที่ฝ่ายขาวเดิน หนึ่ง ดี สี่ นะครับ เราจะเดิน Knight เอฟ หก นะครับ เป็นตาแรก จากนั้นฝ่ายขาวเดิน ซี สี่ นะครับ เราเดิน pawn อี หก ฝ่ายขาวพัฒนา Knight มาที่ ซี สาม เราเดิน Bishop มาที่ บี สี่ pin Knight ที่ตำแหน่ง ซี สาม นะครับ เราเรียกตาเดินนี้ว่ารูปเปิด Nimzo Indian นะครับ รูปเปิด Nimzo Indian นะครับ เป็นการควบคุม center นะครับ โดยที่เราไม่ได้เดิน pawn ดี ห้า นะครับ แต่ว่าเราสามารถใช้ Bishop นะครับ pin Knight ทำให้ฝ่ายขาวไม่สามารถเดิน pawn มาที่ อี สี่ ได้นะครับ เพราะว่าเราจะกินกินฟรีนะครับ ในตาเดินนี้ทำให้ฝ่ายขาวยังไม่สามารถเดินเพื่อช่วงชิง center ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียเบื้องต้นของรูป Nimzo Indian นะครับสำหรับทางเลือกหลักของฝ่ายขาวนะครับ ก็มีหลายทางเลือกด้วยกันนะครับ Main line นะครับ ฝ่ายขาวจะเดิน pawn มาที่ อี สาม เราเรียกว่า Rubin Style นะครับ ในตาเดินนี้เราแนะนำให้เดิน pawn ซี ห้า นะครับ เพื่อ Challenge Center ของฝ่ายขาวนะครับ เรามารีวิวรูปเปิดอื่นๆนะครับ ฝ่ายขาวสามารถเดิน Queen มาที่ ซี สอง ไอเดียเพื่อที่จะเดิน อี สี่ นะครับ Queen Support ตำแหน่ง อี สี่ รวมทั้ง Queen ช่วยผูก Knight ที่ตำแหน่ง ซี สาม นะครับ ถ้าฝ่ายขาวเอา Bishop กิน Knight ถ้าฝ่ายดำเอา Bishop กิน Knight นะครับ ฝ่ายขาวสามารถที่จะเอา Queen กิน เพื่อป้องกันเป็น pawn ซ้อนกันได้ด้วยนะครับ อันนี้เราเรียกว่า Classical Variation นะครับ ยังมีตาเดินอื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่นฝ่ายขาวไล่ Bishop ที่ บี สี่ โดยการเดิน pawn มาที่ เอ สาม นะครับ ในตาเดินนี้เราเรียกว่า Sämisch Variation นะครับ ในทางเลือกนี้เราจะเราจะกิน Knight นะครับที่ ซี สาม จากนั้นฝ่ายขาวเอา pawn กิน Bishop เพื่อนๆสังเกตว่าฝ่ายขาวจะมี pawn ซ้อนกัน หรือว่าเป็น double pawn ที่ไฟ C นะครับ เราจะใช้จุดอ่อนของการเป็น double pawn ของสีขาวนี้นะครับ เราจะเดิน pawn มาที่ บี หก นะครับ ไอเดียเพื่อที่ให้บิชอปมาที่ เอ หก นะครับ โจมตี pawn ที่ ซี สี่ จากนั้นเราจะเดิน knight ซี หก จากนั้น knight เอ ห้า นะครับ มาช่วยกันลุมกิน pawn ที่ ซี สี่ ซึ่งเราจะได้ดูในคลิปถัดๆไปนะครับ เรามาดูทางเลือกอื่นๆอีกนะครับ เรามาทบทวนตั้งแต่ตาเดินแรกนะครับ ฝ่ายขาวเดิน ดี สี่ Knight เอฟ หก ซี สี่ อี หก Knight ซี สาม เราเดิน Bishop บี สี่ Nimzo Indian นะครับ ทางเลือกอื่นๆของฝ่ายขาวอย่างเช่น ฝ่ายฝ่ายขาวเดิน Bishop จี ห้า นะครับ Aggressive นะครับ เราเรียกลายนี้ว่า Leningrad Variation นะครับ ผู้ที่สร้างชื่อให้กับ Leningrad นั่นก็คือบอริส ปาสกี้นะครับ อดีตแชมป์โลกชาวรัสเซียนะครับ ซึ่งในตอนนี้เราสามารถเดิน เอ หก นะครับ เพื่อไล่บิชอปหรือว่าเดิน ซี ห้า อีกเช่นกันนะครับ เรามาดูทางเลือกอื่นๆของฝ่ายขาวนะครับ ฝ่ายขาวจะเดิน เอฟ สาม นะครับ ไอเดียของ เอฟ สาม นั่นก็คือเขาต้องการที่จะเดิน อี สี่ นะครับ เพื่อให้มี center ที่แข็งแรงนะครับ ในทางเลือกอื่นๆของฝ่ายขาวนะครับ ก็จะมีอย่างเช่นเดิน pawn จี สาม ไอเดียเพื่อที่จะนำบิชอปไปที่ จี สอง นะครับ คิดว่าลายหลักๆเรา cover ครบนะครับ ในการรีวิวเบื้องเบื้องแรกนี้นะครับ อาจจะมีลายอื่นๆอย่างเช่น ถ้าฝ่ายขาวเดินบิชอป เอฟ สี่ นะครับ หรือว่าเดิน pawn ดี ห้า อะไรลักษณะนี้อะไรลักษณะนี้นะครับ ก็จะไม่ค่อยน่ากลัวนะครับ เราก็ใช้หลักการเบื้องต้นในการเล่นนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าการเดินของนิมโซเนี่ย ฝ่ายขาวสามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้นะครับ โดยเท่าที่ผมเล่นมานะครับ ฝ่ายขาวมักจะหลีกเลี่ยงไม่ให้เข้ารูป Nimzo Indian นะครับ โดยการเดิน ดี สี่ เราเดิน Knight เอฟ หก เขาเดิน ซี สี่ จากนั้นเราเดิน อี หก นะครับ ฝ่ายขาวมักจะเดิน Knight มาที่ เอฟ สาม เป็นตาแรกนะครับ โดยยังไม่เดิน Knight ที่ ซี สาม ก่อนนะครับ เพราะว่าป้องกันที่จะเอาบิชอปมา pin ที่ บี สี่ ในตอนนี้เราสามารถเดินบิชอปมาเช็คคิงขาวที่ บี สี่ ได้นะครับ เราเรียกรูปเปิดนี้ว่า Bogo Indian นะครับ หรือเพื่อนๆอาจจะเดินรูปเปิดอื่นนะครับ อย่างเช่น pawn มาที่ บี หก ในลักษณะนี้เราเรียกว่า Queen Indian Defense นะครับ ซึ่งเราอาจจะได้เรียนรู้ในคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้ามีโอกาส ก็อันนี้ก็จบการรีวิวรูปเปิด Nimzo Indian นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ไว้ติดตามชมรายละเอียดเจาะลึกกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ